เอามันก็อยู่เครื่องยาง เอาสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็หยุดต้อนรับ
ทำไมทำไมเขามากันเยอะจังวะ ฉากเขาน่ะ
ต้อนรับเอ
ศิลปินเหรอ
ไม่ใช่ ต้อนรับพี่น้องแฟนๆชาว YouTube
สวัสดีครับ
เออคำผุนร่วมมิตร
ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง
Channel คำผุนร่วมมิตร Channel
คำผุนร่วมมิตร Channel นะครับวันนี้นะครับเรามา อัดรายการศึกจักรวาลหมอรำนะครับ
ใช่
แต่จะเป็นรอบอะไรนั้นฝากทุกคนติดตามนะครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
คุณครูนะครับ กำลังติวเข้มกับนักแสดงอยู่นะครับนะครับ นักแสดงของเรา
นี่พอเขารู้ปุ๊บ
วันนี้เราขนกันมาทั้งหมด
สังเกตง่ายๆ
ยี่สิบ
เข้ามาแบบนี้เลย
อัพเลยนะครับสำหรับนักแสดงนะครับ ศิลปินนักแสดง
หมดแล้วหมดวงแล้วเนี่ย
เราอยู่ข้างบนสุดแล้วเราเดินเข้ามาตรงนี้เลยอ่ะใครทำหน้าที่อะไรบ้างอ้าวใครจับเนี่ยแกรักเทียน
หมดนะ วันนี้นะครับเป็นคุณครู โคโรกราฟครูเฮงนะครับ นักแสดงครบทีมนะครับวันนี้นะครับเรามาทั้งหมดเลยนะครับเรามาทั้งวงเลยนะครับวันนี้
ว่าได้เป็นแน่นมันบอก
มีพระเอกไม้นะครับวันนี้พระเอกไม้จะจะมาโชว์เสียงหวานๆนะครับทุกคนรอติดตามนะครับ
วันนี้รับบทเป็น ชาวบ้านสามครับ
บ้านสาม
ชาวบ้านสาม
จะทายจะทายเพลงใหม่อันมอหลาย
เป็นไง
แฟนคลับสิตื่น
ช่างเกียรติสลักเทียนนะครับ เบื้องบรรยากาศครับพี่น้อง สู้ๆ
เรามากันครบนะครับพี่น้อง นี่ วันนี้รับบทเป็นอะไรครับวันนี้
ฮะต้นกล้วยค่ะ
วันนี้เขาให้รับบทเป็นอะไรต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยน้องแนนจะเป็นต้นกล้วยวันนี้ต้นกล้วยจะมีเสียง
ออนไออันอันอันอีอองไอ ต้นกล้วยอันนี้ออนอาได้ไอไอออง
วันนี้น้องจูรับบทเป็นอะไรคะ
เป็น ฮะ
เออ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวอ๋อ
ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวอะไรอ่ะบ้าบอโอ้โอ่งไหม อ๋อ
น้อง
โอ่ง
รับบทเป็นต้นเทียนค่ะ
วันนี้รับบทเป็นต้นเทียน
ดูสีเหลืองมาเชียว
เออ
อันนี้เทียนละลาย ท่านก็ต้องเอานี่เอาต้นนี้แล้วสนะ
เป็นอะไร
แสดงเป็นรูปเทียนค่ะ
เป็นต้นเทียน
วันนี้นักแสดงของเรามีหลากหลายอารมณ์นะครับ รอบนี้จะเป็น รอบที่ทุกคนสำคัญมากๆเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ฉากกับพ็อปเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนางเอกแจนกับ ติวเข้มนะครับเนี่ย
โอชาดพนาวันบน สนำสมองลาเซ เศร้าว่ากระจังดังเปรี้ยวเดียว ไม่ใช่ค่ะ ฝึกโทนเสียง เขาเรียกว่าฝึกโซเชียล เวยอันนี้ใกล้แล้วเห็นฟัน เห็นฟันข้าวโพดเลย
มีข้าวติดฟันด้วย
ฟันเขาตีฟันว่าปันไหน ฟันสีข้าวโพด
เสียงมาจากไหนสตูเหรอในสตูเหรอ ของของอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาสอบน่าจะปัด
ปฐม
ไม่
ว้าย อันนี้ on air ไหมคะ
on air อยู่
ไม่มี on air
เป็นกำลังใจให้คำผุนร่วมมิตรด้วยนะคะ วันนี้รอบวัฒนธรรม สู้ ประสานเสียง
เอาไปเข้าที่นี่ ตอนเหนือแบบ
เราก็ติวเข้มไปเรื่อยนะครับติวเข้ม
เห็นไหมอันนี้ก็คุยกันได้อ่ะออกแบบเทียนอยู่
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
ระบบเราเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบธรรมดาธรรมดา
อันนี้ครับบอสเราก็ร่วมแสดงด้วยนะครับในรอบนี้นะครับ
สามวินาที
บอสน้อยด้วยนะครับวันนี้
มีไหมมีผ้าถุงไหม
อ่ะนี่ขอ feel นี้นะปึ๊บออกแบบปึ๊บ นี่สมมติว่ามองหน้ากันปึ๊บอันนี้ไม่ได้นะนี่
นาที โอเคให้ได้สิบแปดนาทีนะพูดไปด้วย
ลิงก์กันหน่อยคุยกันหน่อย
แนะนำไปด้วยว่า
อะไรนี้นะ
ก็จะเป็น โคโรกราฟคนเก่งของเรานะครับครูเฮงนะครับรอบนี้ครูเฮงจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ
แล้วจะออกมาพร้อมกันเลยนะ ผู้หญิงคุกเข่าลงตรงนี้ ขอคุณนึงหันหน้าไปนู้น อ่ะคุกเข่าลงคุกเข่าลงอ่ะ วางวางลงวางลงวางเราก็ทำภาพเขาไปบวชไปไหว้พระแล้วก็แก่มา
เราจะพาไปดูในส่วนของแดนเซอร์นะครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ บัสบัสบัส ใช้ยาใช้ยา มีในส่วนของแดนเซอร์นะครับทุกคนก็ จะมีวงทั้งหมดสี่วงนะครับในรอบ ที่อยู่ในนี้นะครับก็จะมีเพชรลำเพลินนะครับคำผุนร่วมมิตรนะครับปฐมออเดอร์โชว์แล้วก็หนึ่งรุ่งทิวาบันเทิงศิลป์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแดนเซอร์นะครับนี่ครับ makeup โดยน้องนิวตันนะครับ หวานๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ในส่วนที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ makeup นะครับในการทำผมนะครับจากทีมงานครูเฮงนะครับ นี่ครับ แม่ทัพใหญ่ของวงครับตอนนี้นะครับก้าวผมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับ ในส่วนของ costume นะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ costume นะครับนำทีมโดย น้องลูกเม่นนะครับกับน้องลักกี้นะครับ แต่สักอุ้ย เราจะสัมภาษณ์ costume กันรอบนี้
พวกเราดีใจมาก ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน เบื้องหลัง
พูดเบาจังเลยล่ะ
ในครั้งนี้
ทำไมปะ
อุปสรรคของเราเยอะมากในวันนี้ทั้งลืมอุปกรณ์ทั้ง นั่นนี่แต่เราก็ จะผ่านมันไปให้ได้
อีก
ดูปลอมมาก
costume อีกคนหนึ่งนะครับวันนี้เราอุปกรณ์เราเยอะนะครับแต่เราใช้ costume แค่สองคนเพราะว่าเรา costume เรามีประสบการณ์แล้วนะครับ
การเยอะ ประสบการณ์ลืม
ประสบการณ์ลืมบ่อยมาก
ประสบการณ์ลืมบอก
ยังโดนด่าไม่หายเลยตอนนี้
นี่ครับนี่ครับนี่คือส่วนของสำคัญทุกแผนกนะครับทุกคน เต็มที่กับทุกทุกงานนะครับแล้วก็ในส่วนของแดนเซอร์นะครับบางคนก็แต่งหน้าเองแล้วนะครับขึ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้อมรำก็มีเห็นปะ
มีค่ะ
อันนี้เราก็แดนเซอร์เราก็จะเริ่มแต่งหน้าแล้วนะครับ เรามารอดูความสวยงามนะครับ บางท่านก็ยังหลับอยู่นะครับพักผ่อน นี่แดนเซอร์หน้าหวาน
รอคิวแต่งหน้า
สวยๆรอคิวแต่งหน้าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าต้องสีปาก
ต้องต้องเหมือนกันวันนี้ต้องเหมือนกันต้องหวานนี่ครับ
หวาน
นี่ makeup จากน้องนิวตันนะครับเรียบร้อยแล้วเห็นดูครับนี่สวยหวาน
ให้ฉันทับปากก่อนเลยบอ
คนแรกก็ยังสวยอยู่นะครับไม่หยือนะครับวันนี้เพราะว่าเรา makeup แบบเลิศ ช่วยกันเต็มที่นะครับทุกแผนกวันนี้จะบอกว่าทุกคนเต็มที่นะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้
สู้ค่ะ
ลูกพ่อคำผุนนะครับจัดเต็มแน่นอนครับนี่เป็นแค่โซนหนึ่งนะครับทุกคนรอฝากติดตามชมนะครับในวันที่เทปออกอากาศนะครับ อันนี้คนหนึ่งนะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับในวันนี้นะครับ พี่จิ๋วเป็นเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับวันนี้ตั้งแต่ขับรถแบกอุปกรณ์มานะครับแล้วก็
ดอกไม้สด
หลายๆอย่างมากครับตอนนี้นี่ครับหน้าที่คือตัดดอกไม้สดวันนี้ดอกไม้สดนี้เรามาทำอะไรเนี่ยเรารอติดตามชมนะครับในรายการศึกจักรวาลหมอรำนะครับผม
บอกยัง เออบอกยัง
จะมีช่างจัดดอกไม้ส่วนตัวมาเลยหนึ่ง มาบูชา นี่ครับนี่คือ อุปกรณ์การแสดงของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาในกับประเพณีแห่เทียนนะครับ
หมายถึงหมายถึงตอนเดินขึ้นใช่ไหมอ่าดูดู เขาจะออกเขาจะออกเขาจะออกข้างล่าง เขาจะมา
สวัสดีครับ มาเช้า นี้ก็เป็นอีก หนึ่งทีมนะครับที่เป็นจับตามองเลยไม่ค่อยบอก นี่เป็นอีกวงหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองที่สุดนะครับณตอนนี้ในขณะคือประถมออเดอร์โชว์นะครับ มันคือขนอะไรอ่ะขนจริงไหมนี่
ขนจริง
แบบสวยหรอ อยากได้อยู่พี่ดีมอยากได้อยู่ ชิวๆปีก